สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีเกษตรหลวงขุนวาง อำเภออะไรนะ อำเภอแม่วาง จังหวัด ลำพูนนะ <laughs> อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม นี่ต้นไม้สวยๆครับผม ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไร แต่มันก็ สวยดีครับ ตอนนี้นะครับเราถึงอุโมงค์ที่เขาล่ำลือกันว่า สวยนักสวยหนานะครับผม ก็ ทำ ก็พอมีให้เห็นนะครับ พอมีให้เห็นอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปก่อนนะครับผม เดี๋ยวกลับมา